สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Relax in Heart Podcast นะครับ เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับผม ก็ 8 กิจวัตรยามเช้านะครับ ที่เหมาะสำหรับคน 8 ประเภทนะครับผม เนื้อหานี้นำมาจากคุณอนัญญานะครับ ที่ Mission to the Moon เขาเอามาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ จากเว็บไซต์ Medium นะครับผม เขาบอกว่าเนื้อหานะครับ หลังตื่นนอนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับ และเราจะตัดสินวันนั้นทั้งวันของเราได้ดีที่สุด และเราจะต้องต่อสู้ผ่านพ้นวันวันหนึ่งได้อย่างไร สามารถดูได้จากกิจวัตรยามเช้าของเราครับ มาดูกิจวัตรยามเช้า 8 รูปแบบที่มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ลองหาสักหนึ่งใน 8 วิธีเนี้ยไปใช้ดู นะครับผม ข้อที่1นะครับนิสัยกิจวัตรยามเช้าในแบบที่1เนี่ยคือคนที่ชอบดูแลตัวเองครับ Self Care Advocate ใช้เวลาประมาณราวๆ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ กับกิจกรรมเพื่อตัวเองและผ่อนคลายตอนตื่นนอนขึ้นมา สมมติเราตื่นเวลา 6:30 นนะครับตอนเช้า ดื่มน้ำนั่งสมาธิ แล้วก็ทำการยืดกล้ามเนื้อหรือว่าเล่นโยคะ นะครับ อาบน้ำแต่งตัวทานอาหารเช้า อ่านข่าว หรือเช็ค planner หรือเขียน planner ของวันนั้นๆ นี่คือกิจวัตรแรกนะครับ กิจวัตรที่2นะครับ เป็น early riser นะครับ เป็นกิจวัตรของคนที่ตื่นเช้ามากๆนะครับ ก็ระดับ CEO เลยอะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะตื่นราวๆประมาณ ตีสี่ครึ่งนะครับ มีเวลาถึง2ชั่วโมงครึ่งกับกิจกรรมดังนี้นะครับ เขาจะใช้เวลาตื่นนอนเนี่ยไปกับการจัดเตียงครับ จัดเตียงให้เรียบร้อย คล้ายๆกับ Navy SEAL นะครับ จัดเตียงแล้วก็ออกกำลังกาย และหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ เขาก็อาบน้ำแต่งตัว ทานอาหารเช้านะครับผม และเขาก็จะกินอาหารประเภทไดเอท นะครับ และหรือ นอกจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเนี่ย กินอาหารไดเอทแล้วเนี่ย เขาจะทำสิ่งสำคัญของวันนั้นๆครับ เป็นเวลาราวๆ1ชั่วโมง นะครับผม ต่อไปครับนิสัยแบบที่3ครับ The Nature Lover ชอบธรรมชาติยามเช้าครับ ตื่นมานะครับ เปิดหน้าต่างเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติ สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์นะครับผม เดินออกไปข้างนอก ชิลๆใช้ชีวิตชิลๆทำสมาธิมีความสุขออกกำลังกายเบาๆ แล้วก็ทานอาหารเช้า นะครับ นิสัยตอนเช้าแบบที่4ครับ The Knowledge Seeker ครับชอบหาความรู้ใหม่ๆ ในทุกๆวัน ตื่นประมาณ 6-7 โมงเช้านะครับ ใช้เวลาพอประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 1 ชั่วโมง 45 นาทีครับ ตื่นมาก็ดื่มน้ำครับ ทานกาแฟ หรือว่าทานข้าว อ่านหนังสือระหว่างรอกาแฟ เดินออกไปฟัง audio book เขียน journal เขียนทำ to do list ทำกิจกรรมเกี่ยวกับแนวกระตุ้นสมองต่างๆ เช่น บางครั้งก็อาจจะเล่นเกมเล็กน้อยครับ ดูวิดีโอเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ อันนี้จะเป็นสายแบบว่าหาความรู้เติมเต็มแต่ละวันนะครับ นี่ กิจวัตรในแบบที่ 5 ครับ The Goal Setter เป็นพวกที่มีเป้าหมายชัดเจนในแต่ละวันนะครับ และต้องการบรรลุเป้าหมายนั้น เขาจะใช้เวลาราวๆ2ชั่วโมงครับ หลังจากตื่นนอน 6 โมง ทบทวนเป้าหมายในระยะยาวครับ เตรียมพร้อมการทำงานของวันด้วยการจัด To Do List ทำ Deep Work ออกกำลังกายหนักๆ ทำให้ร่างกายมี energy นะครับผม ก็ เป็นนิสัยที่คนสำเร็จส่วนใหญ่จะมีกันค่อนข้างเยอะก็คือนิสัยที่ 5 ก็คือทำตามแผนเลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นิสัยที่ 6 ครับ The Productivity in the อ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งจริงขออภัยด้วย เอาเป็นว่าเป็นพวกที่เน้นประสิทธิภาพประสิทธิผลตอนตื่นตี 5เนี่ยใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับการออกกำลังกายครับ หลังจากนั้นก็อาบน้ำ แล้วก็ทำ to do list นะครับ แล้วก็เตรียมสถานที่เตรียมงานล่วงหน้านะครับ ทำงานล่วงหน้าแล้วก็ ทำ deep work session แล้วก็พักแล้วก็ทำ deep work session 2อ๋อเป็นการทำงานแบบใช้ระบบพักสลับกับทำงานไป ก็คืออาจจะมีทำงานช่วงหนึ่งผ่อนคลายช่วงหนึ่งทำงานช่วงหนึ่งผ่อนคลายช่วงหนึ่งอาจจะยังไม่ได้ทำเสร็จในทีเดียว แต่จะใช้การผ่อนคลายเข้ามาคั่นในระหว่างการทำงานนะครับ ต่อไปแบบที่ 7 ครับ The Student ก็คือพวกนักเรียนนักศึกษานะครับ พวกนักเรียนนักศึกษาใช้เวลาตื่นกี่โมงก็ได้ตามความเหมาะสม เขาจะใช้เวลาราวๆ1ชั่วโมงครึ่งกับการยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ ออกกำลังกาย แล้วก็เตรียมตัวสำหรับบทเรียน แล้วก็ทานอาหารเช้า แล้วก็อ่านหนังสือที่พวกเขาจะต้องทำการสอบ นะครับผม ต่อไปครับ นิสัยที่ 8 นะครับผมคือกลุ่ม Creative นะครับ กลุ่มนักคิด นักเขียนที่ต้องการแรงบันดาลใจเนี่ยจะเริ่มกิจกรรมด้วยการหลังจากตื่นนอนนะครับ พวกเขาจะอ่านหนังสือเป็นลำดับแรกนะครับ แล้วก็ฟังบทความสั้นๆ ความรู้เชิงต่างๆ ทานอาหารเช้าแล้วก็ฝึกเขียนนะครับ ฝึกเขียนจะเป็นแนวแบบพวก นักเขียนนิยายหรืออะไรอย่างนี้ที่จะต้องใช้พลังแห่งการจินตนาการค่อนข้างสูง เพราะเขาจะพยายามทำให้สมองสดชื่นตลอดเวลาจะโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลัก ก็8นิสัยครับ ก็จะประมาณนี้ของคนที่มีกิจวัตรยามเช้า ที่ดีนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ จะอยู่ประมาณแบบที่ 8 นะครับ จะไม่ค่อยทำอะไรยาวๆขนาดนั้นนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน และพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม